สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศนะคะ และก็สวัสดีคนต่างชาติและเพื่อนต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่ กับแม่หมอในครั้งนี้นะคะ และขอบคุณทุกๆครั้งที่เข้ามาด้วย และในช่วงนี้เข้าสู่เดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดทั้ง 12 ราศีเลย แต่ถ้าว่าในคลิปนี้แม่หมอจะตรวจแค่เพียง ราศีเดียวนั่นก็คือจะตรวจเช็คดูดวงชะตาในราศีพฤษภนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภในที่นี้หมายถึง คนที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรคศอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ท่านเกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวนี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้นะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนานะคะ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาโดยแม่หมอจะอิงจากไพ่นะคะ นั่นก็คือแม่หมอจะอิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่ทาลอตนี้นะคะ สองไพ่อิงสองไพ่คืออิงจากไพ่เลอนมอง แล้วก็ไพ่ทาลอตนี้นะคะ เพราะว่าทั้งสองไพ่นี้ทั้งไพ่เลอนมองไพ่ทาลอตนี้ จะมีความขลังความฉมังอยู่ในตัวมากยิ่งนักนะคะ เพราะว่า ในไพ่นี้ จะมี บารมีของครูบาอาจารย์ ที่สิงสถิตอยู่ในไพ่นี้ ซึ่งครูบาอาจารย์นั้นจะมีบารมีมากๆ มีความขลังความฉมังอยู่ในตัว ดังนั้นไพ่นี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก สามารถที่จะสื่อสารได้ออกมาถูกต้องแม่นยำฉมังได้นะคะ โอเค เมื่อเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันนะคะ ว่าดวงชะตาคนที่เกิดราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไรในเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ค่ะเมื่อเข้าใจกันดีแล้วนะคะ เรามาตรวจดูว่าในเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไร กล่าวโดยทั่วๆไปแล้วนะคะตามพื้นฐานดวง ท่านที่เกิดอยู่ในราศี พฤษภนี้นะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้มันเหมือนคล้ายๆกับว่าดวงชะตา ของเรานี่มันยังตกไปนิดหนึ่งมันยังดวงเรามันยังมีวิบากกรรมอยู่นิดหนึ่งนะคะ นั่นก็หมายความว่า ภายในเดือนสิงหาคมนี้ตัวเราจะมีเรื่องราวทำให้ตัวเรานี้ อึดอัดหงุดหงิดเป็นทุกข์ระทมทุกข์ มีปัญหาสารพัดปัญหาเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะมีปัญหากับบุคคลบริวาร บุคคลบริวารจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ นอกครอบครัวก็ได้นะคะจะเป็นคนในครอบครัวหรือนอกครอบครัวก็ได้ จะนำพาเรื่องราวมุ่นเรื่องไม่ดีเรื่องร้ายต่างๆมาก่อกวนเราหรือว่ามาทำให้เรานี้เป็นทุกข์ทำให้เรานี้ต้องอารมณ์เสียต้องอึดอัดต้องหงุดหงิดต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องที่จะมาทำให้ตัวเรานี้ต้องเกิดความเศร้าซึมเสียอก เสียใจอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือภายในเดือน สิงหาคมนี่แหละ แต่อาการความทุกข์อย่างนี้มันก็ไม่ได้เกิดตลอดทั้ง31วันนะคะมันก็จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ อย่างเช่นอาจจะเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนของเดือนสิงหาแล้วก็ไปเกิดอีกทีช่วงปลายเดือนสิงหาอะไรอย่างนี้นะคะเรื่องราวอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะว่าดวงชะตาของเรานี้เป็นอย่างไร เรามาดูด้านธุรกิจการงานก่อนนะคะ ด้านธุรกิจการงานกล่าวโดยทั่วไปแล้ว ธุรกิจการงานของท่านนี้ยังดียังมั่นคงอยู่ แต่ทว่า ภายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้โดยเฉพาะ ช่วงต้นเดือนไปถึงกลางเดือนนี้ มันอาจจะมีปัญหา อะไรสักอย่างเข้ามา คือมาดูแล้วท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบริวารในงาน บริวารในงานอาจจะมาทำให้ท่านนี้ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังทำให้ท่านนี้เป็นทุกข์นะคะ ท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ ท่านจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องเกี่ยวกับบริวาร ที่เข้ามาช่วยเหลืองานจะก่อให้มันวุ่นวายทำให้ท่านนี้ต้องตึงเครียดนะคะ หรือท่านที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันหากท่านมีลูกน้องมาช่วยเหลือ ท่านก็จะไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังกับลูกน้องบางทีลูกน้องทำเรื่อง จากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องร้ายให้เราก็ได้จะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่านะคะเลยทำให้เรานี่รู้สึกว่าหงุดหงิดกับบริวาร อึดอัดทรมานกับบริวารจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี้มาดูด้านการศึกษานักเรียนนักศึกษานะคะช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ด้านการศึกษานี้ มันจะมีปัญหาอยู่ดังนั้นแม่หมอขอแนะนำว่า ช่วงเดือนสิงหานี้ ขอให้นักศึกษานี้ต้องหมั่นขยัน เรียนให้ ติวเข้มให้มากๆนะคะเพราะว่าถ้าเราอย่าได้ประมาทเพราะว่า ถ้าเราประมาทแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานี้ไม่สำเร็จไม่สมหวังดังที่ใจปรารถนานะคะ นั่นก็คือพยายามติวเข้มให้มากๆอย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งนะคะพอสอบหรือว่าเทสข้อสอบแล้ว ผลออกมามันอาจจะไม่ได้ดังใจดังหวังนะคะ หรือนักศึกษาที่เรียนจบแล้วจะไปสมัครสอบเข้าทำงานจะเป็นงานองค์กรอื่นหรือเป็นงานรับราชการ ก็พยายามให้ติวเข้มพยายามหาประสบการณ์ ในหน่วยงานที่เราจะไปสอบแข่งขันนั่นแหละพยายามไปค้นคว้าไปศึกษาดู เราจะได้เป็นช่องทางเป็นลู่ทางหนึ่ง ที่จะนำมา คือเราไปสอบในหน่วยงานใดเขาจะต้องเอาเรื่องราวในหน่วยงานนั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวกับข้อสอบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องกว้างขวางเอาไว้นะคะ มันก็จะถึงจะได้สอบผ่านนะคะ ทีนี้เรามา ดูเรื่องการเงิน การงานมันดีมันมั่นคงอยู่แต่ว่ามันจะไม่ดีมันจะผิดพลาดเพราะบริวารนะคะสรุปให้ แต่การเงินก็ยังทำให้เราต้องเป็นทุกข์ มีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยการเงินมากมายหรือบางคนไม่มีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ก็อาจจะต้องมีเรื่อง เงินทองไม่เพียงพอในการจับจ่ายใช้สอยอาจจะฐานะไม่ดีหรือว่าอาจจะทำอะไรมันก็ไม่คล่องตัวอะไรอย่างนี้พอไม่คล่องตัวอย่าง เช่นบางคนเนี่ยงานไม่เดินงานไม่มีเงินก็พลอยเป็นไม่มีไปตามงาน เพราะว่า เมื่อไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นทำให้เรานี่ คิดมากเศร้าซึม แต่จริงๆแล้วเนี่ยสถาบันการเงินของเรามันยังดีและมั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าในช่วงเดือน สิงหาคมนี้ดวงของท่านนี้มันตกลงมาเล็กน้อยดังนั้นการ เงินก็ยังมีปัญหาการงานก็ยังมีปัญหาบทบริวารลูกน้องบุคคลอื่นก็ยังมาสร้างปัญหาให้กับตัวเรานี้เป็นทุกข์อีกนะคะ มันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น พื้นฐานดวงแนะนำว่าช่วงนี้ดวงท่านมันไม่ค่อยแจ่มใส ตัวช่วยไม่ค่อยจะดีดังนั้นขอให้ท่านนี้ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลบำเพ็ญเพียรภาวนาสร้าง บุญสร้างกุศลไปทำบุญทำทานหรือนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา อิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้และอีกอย่าง ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ไปหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลผลบุญเท่านั้น ที่จะเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้คลี่คลายปัญหาที่มันไม่ดีนี้ได้กระจ่างชัดนะคะ บางครั้งเราไปหาบุคคลอื่นไปปรึกษาหารือกับคนอื่นเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือแก้ไขให้กับท่านได้ มีท่านเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถแก้ไข ได้นะคะเพราะฉะนั้น ให้อิงสวดมนต์และใช้สติต้องมีสตินะคะต้องมั่นคงในทุกสิ่งทุกอย่างจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เรามีความคิดไตร่ตรองให้ถ้วนถี่ก่อนนะคะถึงลงมือกระทำถ้าไม่เช่นนั้นมันอาจจะผิดพลาดได้นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักโดยสภาพทั่วๆไปแล้ว ความรักมันก็ดีและมั่นคงอยู่อันนี้หมายถึงวงเล็บหมายถึงความรักสำหรับคนที่ เป็นครอบครัวเป็นสถาบันครอบครัวนะคะมันก็ยังมั่นคงอยู่ ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักสำหรับคนโสดเนี่ยมาดูแล้วในภายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มันก็ยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ใครมารักมาชอบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผมรักคุณ I love you ก็แค่นั้นพูดอยู่อย่างแค่นี้วางโครงการก็ไม่ได้หาเนื้อแก่นแท้ในความรักจริงๆก็ไม่มี หรือความรักกับคนที่มีคู่รักกันมาก่อนเนิ่นนานนี้พอมาสู่เดือน สิงหาคมแล้วการที่จะคาดหวังตั้งเป้าหวังในอนาคตที่จะมั่นหมายครองเรือนกันแต่งงานกัน มันก็ยังไม่สำเร็จยังไม่สมหวังก็ยังได้แต่ บอกรักกันไปได้เรื่อยๆหรือไปมาหาสู่กันไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง มันมองไม่เห็นอนาคตได้ชัดเจนเลยในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปคนโสด ความรักของคนโสดก็ยังต้องโสดต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับ คนที่เป็นครอบครัวแล้วที่มีเป็นสถาบันครอบครัวมาอยู่รวมกันเป็นคู่รักกัน จะมาอยู่รวมกันจะเป็นว่าได้แต่งงานกันหรือไม่ได้แต่งงานกันจดทะเบียนกันหรือไม่ได้จดทะเบียนกันอย่างนี้ก็ได้นะคะมาอยู่รวมกันเรียกว่า คู่ครองเรียกว่าเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ มาดูด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์แล้ว ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มันยังไม่สวีทหวานกันเลยนะคะ สามีและภรรยานี้ ความสัมพันธ์ไม่สวีทหวานกันเลย ดูแล้วมันเป็นเหมือนจืดชืดเย็นชาต่อกัน และในพื้นฐานดวงในเดือนสิงหาคมนี้ ตามดวงชะตาของท่านมันยังแม่หมอก็บอกว่ามันยัง มีความทุกข์กับบริวาร มันยังอึดอัดหงุดหงิดกับบริวารคำว่าบริวารบุคคลนั้น เป็นใครก็ได้นะคะ ไม่ได้เจาะดวงว่าบริวารหมายถึงลูกน้องคนเดียวอย่างเดียว ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ คำว่าบริวารนั้นก็หมายถึง คนที่ตัวเราได้เข้าไปคลุกคลีอยู่ด้วย อย่างเช่น ญาติพี่น้อง สามี เพื่อนฝูง ลูกเต้าลูกหลาน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าบริวาร หรือเพื่อนบ้าน เพื่อนใกล้ชิด คนที่รู้จักกัน อันนี้เขาก็เรียกบริวารนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ นอกจาก ท่านอาจจะมีปัญหากับบริวารในงาน ท่านก็อาจจะมีปัญหากับบริวารในครอบครัว อาจจะเป็นกับลูกกับหลานหรือเป็นกับสามีหรือเป็นกับภรรยาก็ได้นะคะ ดังนั้นทำให้ความรักความผูกสัมพันธ์ของท่าน ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มันจืดชืดเย็นชา มันไม่สวีทหวานเลย มัน รู้สึกเป็นเซ็งๆซะมากกว่านะคะ มันเป็นเบื่อเบื่อหน่ายๆมันเป็นเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายจะยังไงจะดีก็ไม่ดีตลอดจะร้ายก็ไม่ร้ายตลอดจะอยู่หรือจะไปจะหยุดหรือจะไปต่ออะไรมันจะเป็นอย่างมันเป็นวุ่นวุ่นอยู่นะคะแต่ถ้าถามว่า เมื่อสถาบันครอบครัวหรือสามีภรรยามันมีปัญหาเซ็งๆกันอย่างนี้ มันจะเลิกกันได้มันจะแตกหักกันหันหลังให้กัน เซ็นใบหย่าให้กันไหม คำตอบก็คือ ถึงแม้ว่า มันจะมีเรื่องร้ายแรงทำให้เรานี่เบื่อหน่ายกันหรือเซ็งเซ็งต่อกันตึงเครียด ให้กันมากมายก็ตามแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เลิกลาต่อกันยังเป็นสถาบันครอบครัวที่มั่นคงอยู่นะคะ ยังไงก็ไม่ได้เลิกกันนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ล่วงหน้าอย่างนี้แล้วท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ขอให้ท่านสังเกตเมื่อคราใดที่เราจะมีปัญหากับบริวาร ขอให้พยายามหลีกเลี่ยงหลีกห่างไกลอย่าได้เข้าใกล้ เพราะถ้าเข้าใกล้กันมีมองหน้ากันหรือว่าพูดจากันบางที จากเรื่องเล็กๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปได้แล้วเป็นเรื่องใหญ่โต จากเรื่องที่ไม่มีปัญหาอะไรกลับกลายเป็นเรื่องมีปัญหาก็ได้นะคะ มันจะเป็นในรูปแบบนี้ ต่อไปเรามาดูว่า ในเดือนสิงหาคมนี้ ท่านมีเคราะห์หรือไม่นะคะ มาดูพื้นฐานดวงแล้วท่านที่เกิดราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านดีในเรื่องนี้นะคะเพราะท่านจะไม่มีเคราะห์ใดๆเข้ามากล้ำกายท่านได้เลย ท่านจะมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และไม่มีพยันอันตรายเข้ามา ไม่มี ทุกข์ไม่มีโศกไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีเคราะห์ไม่มีเสนียดจังไรเข้ามาทำให้เรานี้ เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเจ็บปวด หมายถึงเจ็บปวดทางร่างกายนะ ไม่มีเรื่องราวอย่างนั้นก็คือสุขภาพยังแข็งแรงดีสติสัมปชัญญะก็ ดีอยู่นะคะ หากท่านใดที่คิดว่ากำลังจะป่วยอยู่ก็ให้รีบกินยาแล้วท่านก็แข็งแรงแป๊บเดียวก็แข็งแรงนะคะ ก็สรุปแล้วก็คือท่านไม่มีข้ออันใดหรอก ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ท่านก็จะมีปัญหาไอ้หงุดหงิดในหัวใจแค่กับบริวารเท่านั้นนะคะปัญหาของท่าน ปัญหาหลักหนึ่งท่านจะทุกข์หงุดหงิดใจกับบริวาร ปัญหาอันที่สองนั้นก็คือท่านจะอึดอัดหงุดหงิดกับเรื่องเงินมันไม่สะพัด แต่การเงินของท่านมันยังมั่นคงอยู่แต่ว่ามันไม่สะพัดเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ หรือว่าบางคน มันสะพัดเข้ามาอยู่แต่ว่า มันสะพัดเข้ามาทางนี้แต่มันก็สะพัดออกไปทางนั้นสะพัดเข้ามานี่สะพัดออกไปโน่นมันไม่มีเงินเก็บเงินออมอะไรอย่างนี้เลยทำให้ท่านนี้คิดมากคิดลบนะคะกลัวว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะ ไม่มีเงินเพียงพอใช้ในการจับจ่ายใช้สอยก็บางคนก็คิดไปอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ ถ้าแล้วในเดือนนี้เงินมันก็สะพัดไม่ค่อยสม่ำเสมอสะพัดไม่มาดีเราก็คิดว่าจะไม่มีเงินเพียงพอในการมารับผิดชอบดูแลในสิ่งจำเป็นนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นก็เลยทำให้ก่อความเป็นทุกข์แต่อย่างไรก็ตามกล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านก็ยังสถาบันแห่งการเงินการงาน ครอบครัว ยังมั่นคงดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวอย่างนี้แต่สุดท้ายก็ยังถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ดีเป็นปกตินะคะ โอเคการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ คนใดจะทุกข์มากทุกข์น้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาบารมีของแต่ละคนนะคะ เพราะดวงชะตาของแต่ละคนวันเดือนปีเกิดก็ไม่ตรงกัน บางคนก็มีบุญบารมีมาก บางคนก็มีบุญบารมีน้อยนะคะ คนมีบุญบารมีมากก็อาจจะทุกข์น้อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตามพื้นฐานดวงถึงแนะนำท่านว่า ขอให้ท่าน เร่ง ทำบุญทำทานนั่งสมาธิสวดมนต์ หรือแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เน้นย้ำๆให้หนักๆช่วงนี้ เน้นในการสร้างบุญโดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เข้าพรรษาเป็นจังหวะโอกาสดีในทีทองที่เราจะได้ทำบุญทำทาน หรือบางคน ไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกในการที่จะไป ทำบุญที่วัดหลายๆวัดหรือวัดเดียวก็ได้ไม่สะดวก หรือไม่สะดวกในการ สวดมนต์นานๆนั่งสมาธิ ก็มีอีกวิธีหนึ่งในการทำบุญทำทานที่จะได้ผลและได้ผลดีนั่นก็คือ ช่วงนี้แหละช่วงเดือนสิงหาเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งช่วงเดือนสิงหานี้ก็เป็นวันแม่ด้วย เพราะฉะนั้น เป็นโอกาสดีในทีทองที่ท่านจะได้สร้างบุญอันใหญ่หลวง ขอให้ท่านนี้ ไปขอกราบขมาลาโทษกับ พ่อแม่กับบิดามารดา ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อาจจะ ซื้ออาหารหรือว่าซื้อผลไม้รากไม้ที่พ่อแม่ของเราอยากจะกินชอบกินอะไรอย่างนี้ ไปให้กับท่าน แล้วก็ไปกราบขอขมาต่อท่าน ไปกราบลงแทบเท้าขอขมาต่อกรรม บอกกับพ่อแม่ว่า หาก ที่ผ่านมาลูกเคยคิด อะไรไม่ดีทำให้พ่อแม่ต้องเจ็บปวดทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์และในการที่ลูกกระทำนั้นลูกอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือลูกรู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม ขอให้พ่อกับแม่นี้ได้ อโหสิกรรมให้กับลูกด้วยเถิด แล้ว หากแม้นลูกได้ทำจริงมันเป็นเวรเป็นกรรม ก็ขอได้ตัดเวรตัดกรรมให้กับลูกด้วย และเมื่อตัดเวรตัดกรรมให้กับลูกดีแล้วก็ได้ ขอมาอนุโมทนาบุญให้ลูกได้รับด้วย เราทำอย่างนี้พูดแค่นี้ เราจะได้บุญอันยิ่งใหญ่มหาศาลได้บุญยิ่งกว่าเราไป ทำที่วัด นะคะ จะได้บุญมากกว่าด้วยซ้ำหมายถึงว่าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะ ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่ได้ทำเพราะจำใจยอมทำไม่ใช่อย่างนั้นนะ ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำด้วยความ กตัญญูกตเวทิตาจริงๆนะคะ หรือท่านใด ที่พ่อแม่ได้ล้มหายไปแล้วได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านก็ไป ทำบุญจะทำบุญแบบสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้หรือไปทำบุญที่วัดก็ได้ไปทำถวายสังฆทานหรือทำบุญตักบาตรก็ได้เสร็จแล้ว ท่านก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้กับพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเวลาท่านอุทิศให้เอ่ยนามพ่อแม่ของเราด้วย แล้วนั่นแหละเป็นบุญอันใหญ่หลวงเช่นกัน นะคะ หรือบางคนพ่ออยู่แม่เสียอย่างนี้ก็ไปกราบขอขมากราบบนเท้าพ่อแล้วก็ไปทำบุญอุทิศให้กับแม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำบุญให้กับบิดามารดา จะเป็นทั้งบิดาที่มีชีวิต อยู่หรือบิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้ว ได้กุศลผลบุญยิ่งใหญ่ยิ่งนักเพราะว่าบิดามารดาเราถือว่าเป็นเทวดาของตัวเราโดยตรงนะคะ มัน ดังนั้นขอให้กระทำด้วยนะคะท่านที่เกิดราศี สิงห์เมื่อท่านทำแล้ว ฟ้าจะเปิดทางแสงสว่างให้กับท่าน ในเดือนนี้ช่วงที่ท่านกำลังจะเกิดปัญหา หากแม้กำลังจะเกิดปัญหาหรือเกิดปัญหามันเหมือนมันจะหนักมันก็สามารถแก้ไขได้จากหนักแก้เป็นเบาหรือจากเบาก็จะแก้ไขได้เหมือนกับว่าไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะขอให้กระทำบุญให้มากๆบุญแบบไหนก็ได้ตามที่แม่หมอแนะนำแหละแต่ที่แม่หมอแนะนำก็คือทำบุญให้กับบิดามารดาจะสูงส่งได้บุญมากที่สุดเลยนะคะ และยิ่งเดือนสิงหาคมนี้มันจะเป็นวันแม่ด้วย ก็เราก็ถือโอกาสนี้แหละทำบุญทำทานให้กับแม่ คำว่าแม่ก็ไม่ได้ แม่ก็คือผู้บังเกิดเกล้าเรานี่แหละคนที่ให้กำเนิดเรานี่แหละ นะคะ ให้เข้าใจตามนี้นะคะ ก็คือคนที่ให้กำเนิดกับเรา นะคะให้เข้าใจตามนี้ ไม่ใช่ว่าแต่เราทำบุญให้แล้วก็ไปสวดสรรเสริญให้กับ พระพันปีหลวง อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ดีก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่มากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่มากเหมือนกัน แต่บุญอันยิ่งใหญ่อีกอย่างก็คือทำบุญให้กับบิดามารดานะคะอย่าลืมอันนี้อย่าลืม โอเคเมื่อท่านเข้าใจดีแล้ว แม่หมอก็จะขอเชิญชวนท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดโอกาสกันแล้วก็ได้มาเป็น FC ประจำที่ช่องดูดวง YouTube ของแม่หมอนะคะช่องดูดวง YouTube ของแม่หมอนี้ชื่อช่องว่าศูนย์นิตินีทาลอตชแนลนะคะแม่หมอจะเอาชื่อช่องไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ Search เข้ามาดูนะคะ ท่านเกิดราศีอะไรก็เปิดดูราศีนั้นนะคะ ดังนั้น เมื่อท่านรับชมรับฟังในคลิปแล้ว หากท่านบางคนไม่ คือมันไม่ใช่เน้นโดยดวงของเราโดยตรง หากแม้นว่าใครอยากจะรู้ดวงชะตาของเราโดยตรงอย่างแท้จริงแล้ว ก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านแม่หมอนี้นะคะ นั่นแหละมันจะเป็นดวงชะตาที่แท้จริงโดยตรงของท่าน หรือท่านอยู่ไม่สะดวกมาบ้านอยู่ห่างไกลกับแม่หมอ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยมาเลือกมาหยิบอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ไม่สะดวกดูกับแม่หมอ ก็เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอ ในช่อง YouTube ของแม่หมอนี่แหละ แล้วท่านมีปัญหาเรื่องอะไรอยากจะถามแม่หมอก็คอมเมนต์ถามมา แล้วบอกวันเดือนปีเกิดมาแล้ว แม่หมอก็จะตอบให้ฟรีนะคะ แม่หมอตอบฟรีนะคะ ขอเพียงเข้ามารับชมมากด Subscribe แล้วก็ตั้งคำถามมา แม่หมอตอบฟรีนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณท่านมากทั้งคนไทยและคนต่าง ประเทศที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่แม่หมอ อัดอยู่ณเวลานี้นะคะ ถ้าท่านใดที่เกิดในราศีสิงห์ก็อย่าลืมคำแนะนำที่แม่หมอบอกนะคะ ฟ้าจะเปิดทางให้ท่านจริงแท้แน่นอน 100% เลย นะคะ เพราะถ้าท่านทำแล้วท่านสามารถที่จะจูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสำเร็จสำเร็จผลทันตาเห็นเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ โอเค โอเค <laughs> บ๊ายบาย Thank you so much.